เหมือนพี่เขารอใครอยู่เลย พี่ทำอะไรอยู่ครับกระทิงเฝ้ายามเหรอมาเลย สักมวยไหมพี่ เข้าเว้ย อุ้ยเข้าเหมือนกัน คมจัด แย่ละแย่ละ ชาร์จแป๊บใส่ เข้าอย่างนี้ไม่ได้ว่ะโอ้ย ก็มาดิครับ หลบ ได้อยู่ ซ้ำไปทีอุ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้โหหมดแล้วเต้า ยังไม่ครึ่งหลอดเลยตอดหน่อยแล้วกัน เอ้ย อะไรอะคือไม่หลบเลยหรือยังไง เกิดอะไรขึ้น cutscene ใครมาช่วยอ่ะ ท่านอาจารย์
许久不用，
ไม่ได้ใช้งานมานาน
没成想这定身术
คิดไม่ถึงว่าวิชาตึงร่างนี้จะยังใช้งานได้ดี
倒还好使。哎，
วิชาตึงร่างเหรอน่าสนใจนะ
既是花果山来的故人，
เพราะว่าเจ้าเป็นสหายเก่าจากเขาหัว
教你一招也无妨。
ซาน สอนเคล็ดวิชาให้เจ้าไปก็ไม่เสียอะไรเอาละ
来，速速把手伸来。
รีบยื่นมือมาสิ มาเลย เหมือนจะได้วิชาตึงร่างมาครับน่าสนใจ
嗯，写好了。
เขียนไว้ให้แล้ว
日后遇到什么凶匪恶徒，
วันหน้าหากเจ้าเจอพวกอันธพาลอะไรก็ตามแค่ใช้มือข้างนี้ชี้ไปที่พวกมัน
只需要用这手一指，心里默念一声" 定
แล้วท่องคำว่าตรึงในใจ
"，就能让对方动弹不得，
ก็จะทำให้อีกฝ่ายขยับตัวไม่ได้
你也可喘息片刻。
เจ้าก็จะได้มีเวลาพักหายใจหายคอกันบ้าง
只是小老儿道行浅薄，
แต่ว่าตาเฒ่าอย่างข้าบำเพ็ญตนมาเยอะ
这定身效果不消片刻就会失灵。遇到些笨货倒还好用，
ผลของการตึงร่างนี้จะหมดลงเมื่อผ่านไปชั่วขณะ ถ้าเจอพวกโง่ก็ ยังใช้งานได้ดีอยู่เจ้าคิดซะว่ามันเป็นตัวช่วยกันแล้วกัน
你全当是挣个傍身的手段吧。嘿嘿，
ดีนะ
如今这些小儿真是目无尊长，别怕，
มันเลย เทค 2 action ลูกพี่โอ้โหแต่เลือดเราไม่พอแล้วดิ
用刚学的法术与他玩玩。
หยุด แต่เลือดเรามันไม่พอสิ ก็มีวิธีเดียวคือต้องให้วิชามันเต็มขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสอยู่ครับ มาเลย มา มา ช้าไป โอ้ยหยุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุย พี่แม่งไม่คุยเลยว่ะ จะรอวิชาเดี๋ยวก็เสียเวลานะ ยังไงดีวะคนลังเลรอไหมรอดีกว่าโอ้ย อุ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปรอวิชากำลังจะเต็มครับรอแป๊บนึง ประมาณ 5-10 วิมาแล้ว ดีขออีกทีวะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ นิดเดียวโอ้โหได้เสีย ค่อยคุ้มค่ากับการรอหน่อย